หนูน้อยนะครับ ที่น่ารักนะครับนะครับ นี่นะครับ เฮ้ยอ่อนเป็นนะครับอ่อนนะครับ น้องหนูนะครับขี้อ้อนนะครับ ตัวนี้ขี้อ้อนนะครับ ตัวนี้ตัวแม่ตัวผู้
ตัวผู้
ตัวนี้ตัวผู้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ
อายุหกห้าเดือน
ตัวนี้ห้าเดือนแล้วนะครับ นี่มานี่มานี่มาลูกมา มาเร็วมาเร็ว ยังไปยังลูกยังว่าได้เห็นแสงแดดเลยเตี้ยตัวนี้ อ่านะครับ
ครั้งแรกในการออกมาเล่น
อันนี้ตัวนี้เขาต้องออกมาเล่นเด้อครับ อันนี้นะครับนะครับเป็นการมาเล่นนะครับมาเล่นน้ำนะครับ โอ้ย นี่นะครับ สงสัยอยากเขาคว้างกันเด้อครับคนแล้วครับ คนละเด้อครับนะครับ หิวแล้วเห็นแล้ว นี่นะครับของน่ารักของน้องหนูนะครับ นะครับ โอ้ยมือกระดำนะครับ เราเลี้ยงเราก็รักนะครับ นะครับ โอ้มันกินแตงมันหิว
หิว
นี่ครับ กินแตงนะครับนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ <laughs> เป็นหิวแล้วครับมันว่ากัดเมื่อกี้เป็นเหียนมือแล้วครับ ครับสิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับเนี่ยครับ ว่าก็จะได้ เอาไปไว้เด้อครับเนี่ยครับ <laughs> เอาหาหมู่แล้วครับ นะครับ <laughs> ครับนี่ <laughs> ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ